สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เม็ดฝนโปรยไปมานิดนึง ตอนนี้ไปแล้วค่ะ พัดไปแล้ว ไม่มีฝนแล้วนะคะ
จากโรงเรียนไหนลูก จตุรัส แล้วยังไงมันมีแรงบันดาลใจอะไรยังไงแบบไหนมีถึงว่ามาอะไรยังไงแบบไหน
หนูว่าหนูชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วหนูก็ชอบพี่อุ๋งอิ๋งด้วย
อ๋อหมายถึงว่าแล้ว เป็นนักร้องโรงเรียนบ่ อายุเท่าไหร่ลูก
4 ปีนี้ปีหน้า
อ๋อ เดี๋ยวพี่อุ๋งอิ๋ง เอาขึ้นตัวแง่ก็พี่อุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งที่ชอบผม เดี๋ยวพี่อุ๋งอิ๋งชวนขึ้นเวทีนะ เดี๋ยวพี่อุ๋งอิ๋งลองดูว่า
ได้ยินเสียงเครื่องเสียงดังเราอยู่ไม่ได้แล้วเพิ่นต้องเฝ้าไปแล้ว
ปงปึ้งนี่คือมาเลย
แม่นเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างต้องลุก ต้องลุกค่ะ เอา
ต้องเป็นท่านักร้อง ท่าดนตรี
แฟนมีคนถามหา มีคนถามหาพี่หมอน มาเดี๋ยว
1 2 3 4
เอา โอ๊ย ไปพาพี่หมอนไปหาผู้ชาย
บอ
เอา อุ้ย
เฮ้ยบอกเสียพิษบ่
เทบอเทบอเขาอยากให้แต่งแบบนี้มันเท่ บู
แบบนี้งามกว่า
ใส่บ่ล่ะ
ของหลักมีอยู่มีหลายโพด แต่ว่า
อันนี้เท่แล้ว
ของแม่งามกว่าของหลาของหลา
แม่ตีนใหญ่กว่า ใส่ถุงเท้าสีดำมาดิ ไอ้เชียน มื้อนี้ตั้งเวทีงามป่ะจ้า มาเล่นใกล้บ้านบอกเพื่อนว่าตั้งเวทีให้งามๆเลยเด้อไม่ได้เล่นอยู่บ้านซะดอก
แม่นแต่ว่าฝนจะตกเด้อ
<laughs> พอแรงหลายอยู่ซะดอก ยิ้มปุ้ยปุ้ยเห็นหน้าพี่หมอนเนาะ
แม่นคือจะกินข้าวแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้
เบยว่ากินข้าวก็ได้ เห็นหน้าผู้สาวอ่ะ
มันมักอีหลีเลยมันอีหลาเลย
บู
มันมักอีหลีเลยเดี๋ยวเพียวเอ้ย
บู คนใจคนไว้ไหม บ่เกี่ยวสัตว์อุ้ยบ่เกี่ยวเด้อ บีกับบ่เกี่ยวเด้อ
เจ้าอยากติดคุกบ่พี่
บ่พี่หมอนแล้วอันนั้นแล้ว แล้วผ่านแล้ว
ผัวแล้วครับผัวแล้วเรา
ผัวเราสิจับบ่
มันใส่
<laughs>
เขาคิดจะสิ ผมบ่ฮู้เด้อผมขับรถลำโพง ผัวเราสิมายิงเฮา
อิหยังเกาะ <laughs> เพิ่นบ่ยิงดอก
คือเพิ่นว่าหั่นล่ะมีผัวแล้วไง
อืม
มีผัวแล้วไง บ่ได้หักครับ มีผัวแล้วไง
วันนี้บ่เล่นแล้ว
<laughs> บ่นำน้องไป
อันนี้เอาจริงนะ
แล้วแล้วบ่เนี่ย แล้วแล้วบ่จ้า
คิดว่าเด้ครับ
บาด
เหลือ10 นาทีแล้วเหรอครับ
คิดว่าซั่น
มันบ่แล้วบ่แล้วย้อนฝนนี่ล่ะ
บ่แล้ว บ่แล้วเที่ยงคืนพุ่นล่ะค่อยสิเข้าเต้นได้
ก็บ่ไปกลางให้เพิ่นจักเทื่อ เฮ็ดตลอดครับ
บ่ สุดยอดอีหลี ปาด FC ก็ยังกำลังทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
ขอเต็มเลยแล้วเทื่อเดียว
มาได้เลยค่ะ วันนี้ชมฟรีนะคะ พี่หมอน ไอ้แชทเราน้อยใจว่าพี่หมอนบ่เล่นน้ำซะ
ใจเย็นครับขอเต็นให้นักดนตรีเลยครับมันจะได้แล้วเทื่อเดียว
เปล่าเครียด
เที่ยวโตเกียวอยู่ที่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังครับ
ช่วงนี้ร้อนเงินเห็นใจกันด้วย
<laughs>
เห็นหน้าพ่อถามยืมเงินกับพ่อได้แห้งเหรอเนี่ย
เราจะพูดว่าอะไรในปัญหาเกิดว่าอะไร
ว่าอุ๊ยเราไม่ได้เครียดเราไม่ได้เป็นหยังซะดอก
ถามยืมอยู่ สิได้ยืมพี่มอนนี่แหละ
ฮะ เห็นหน้าไผถามยืมเบิดได้พี่หมอนน่ะ5 บาท 10 บาทร่วมกันได้อยู่
ว่าไป เทหลายเทอีหลี เทอีหลี
โอ้ยเขาทำแม่ อย่าให้สูนเด้ออย่าให้สูนเด้อ
เนาะก็บ่ให้เล่นม่วนๆเนี่ยเสาแหม่ มาได้เลยค่ะมื้อนี้ งานงิ้ว จัตุรัส ดำเนินงานอยู่ ศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาจัตุรัสค่ะ
เจ เปลี่ยนครับ ใช้กระป๋องครับ ใช้กระป๋อง
เออเท่หลาย เบอร์ เท่อีหลี เขางอนตัวเองอ่ะ เมื่อกี้เขางอนตัวเองอ่ะ
เอาอีหลีผมประกาศได้นี่
<laughs> วายเขิน
โอ๊ยไขผิดทางแล้ว
เขินอ่ะ เอา
ไขเขาจังไดมันคือไงออกไงออกไอ้
เขินผู้สาวแหม
สวัสดีพี่ตินะคะ
ตอนแรกว่าเพิ่นบ่สนใจซั่นเอาเราบ่ได้เป็นหยังซะดอก
มันเขาเบาน้ำเบาน้ำแหม่
เออเขินแล้ว โอ้ยขัดบ่แล้วเป็นจักเที่ยแล้วง่ายบ่เนาะ โอ้ย <laughs>
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวไม่
เมื่อกี้เป็นไงเมื่อคืนเป็นไงบ้างคะครูม่วนบ่จ้ะ
เมื่อคืนนี้มาศึกษาดูงานกับโอเคอยู่
อ๋อมาศึกษาดูงานเนาะจ้ะ
แม่นศึกษาดูงานเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋แบบใด
อืม
เมื่อคืนนี้เขาเจ้าเลิก6:10
โอ้วันนี้เราล่ะคะ
6:30
6:30เลยบ่
เขาไปบ่ไกลแม่นี่แม่
ป๊อด แม่นบ่ไกลจ้ะไป
แม่นผู้นึงเรียนรัฐทั้งนี้เรียนรัฐทั้งนี้ก็ฮอดกันละแม่
แม่นบ่ไกลจ้ะ ประมาณ30โลบ่
รับงานได้เลิศอีหลีแม่
30-40 โลบ่สุดยอดอีหลีเนาะ
เนาะเนาะ คันจังซี่สู้มือก็ดีเด้เนาะตอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่
แบบทีมงานได้พักผ่อน แม่นจ้ะเนาะค่อยเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่ น้ำมันเฮาก็สิบ่ได้เปลียงเฮาสิได้เล่นให้พี่น้องได้เบิ่งแบบจูใจบ่ได้ฟ้าวได้ฟังแต่ละมื้อละวัน
จ้ะจะบ่ได้เฝ้าเก็บของเก็บหยังเนาะทีมงานก็ได้พักผ่อนเต็มที่ สุดยอดมากวันนี้มื้อสุดท้ายค่ะมาได้เลยค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาอำเภอจตุรัสค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ